มาช่วยทางนี้
เทคานได้ซะ คานเพิ่นเทเป็นกะโหลเลยบ่
บ่
เทคานกลางจังซี่บ่
พอได้ไล่ข้างกลางซื้อ
เพิ่นเทข้างกลาง
อ๋อ
ฮะ
เพิ่นให้เทในข้างกลาง
ปูนบ่
อืม
อ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อน มันมีช่องกะละมัง
ให้เบิดตัวนี้แหละจัง ผสมใหม่เนาะ
ยังเพราะว่าทีนี้ได้แล้วพอนายตาเอายังบ่ทันได้ตีให้ตาเลย
อืม
โอ้
<laughs>
ก็ได้เลย ต้องตีให้มันดีข้างแน่มันยังบ่แตกได้ฝาปูนมันเข้ากันดีมันก็บ่แตก บ่เล่ายังเลย
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าวิงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะเพียงเนาะ เพิ่มเติมก็ยังอยู่กับบ้านกับเพื่อนของน้องจ้อยคือเก่าพี่น้อง ฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากนำ FC หักแพงเบิดสู่คู่สู่คนพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้อง ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเนาะ คลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ป้าเด้อพี่น้องเนาะ คือว่า เบิดคักก็ดีพี่น้องเนาะ แม้ว่า FC คน มีแต่คนเก่าหั่นน่ะพี่น้องคนใหม่สิบ่ค่อยเห็นเนาะกะจื้อยังจื้อทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะกะจำทุกคอมเมนต์แต่บางเทื่อบางทีก็อาจสิบ่ได้ตอบพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮาเดินทางเมื่อเนี่ยเทื่อก็ไกล เพื่อลงคลิปลงหยังแล้วนะพี่น้องกับ นั่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆกะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องเนาะที่ว่าเขามาให้กำลังใจบ่เวียงทุกคลิปนั่นแหละพี่น้องเนาะกะตามที่บ่เวียงเบิ่งนี่กะสิมีแต่คนเก่าๆพี่น้องเนาะก็ดีใจแหละที่ว่าเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเนาะแม่ๆเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปอัปเดตเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่เฮือนของน้องจ้อย ก็คือสิแล้วไวอยู่หรอกพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องๆเพิ่นตั้งใจเฮ็ดเนาะแล้วก็ หลายคนพี่น้องเอ้ยหลายคนเฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กะลมแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องลมแน่จังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าว่าบ่เวียงเว้าว่าจะอะไรแบบว่าบ่ม่วนหูเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ทางเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยประมาณทางนี้พี่น้อง
เขาว่าน้ำได้แบบนี้
โอ้
อันนั้นแม่
เขาว่า
ครับประมาณทางนี้สบายดีเด้อ
โดยสวัสดี
เอา
โดย
นั่นได้เลยนั่นน่ะ
เลย มาสบายดี
เก่งเล็กก็อยู่ใส่
ฮะ โดย
สบายดี
โดย
ยิงเล็กไม่ใช่อีก
ใช้ ยาเห็นไหมหรือบ่บัน
อย่าแล้วจบเรื่องแล้วคน
แม่ สิมาช่วยตัวนี้อีก
มา ตัวนี้อีก
โอ้ย เอาเลย
หาก็แล้วยังแตกอยู่นี่เนาะ
ยังแล้ว
ยังบ่ทันได้มาเก็บงานเพิ่นยังบ่ทัน
ยัง
เพิ่น
มาเพิ่นกินข้าวก่อน
ว่ามาเบิ่งทางพี่เด้อว่าอาจารย์เพิ่นว่า
ฮะ
หัวหน้าเพิ่นว่ามาเบิ่งทางพี่เด้อมาช่วยเด้
อ๋อ เพิ่นให้มาลืมตัวนี้
ลืมตัวนี้อีก
อ๋อแม่นนั่นแหละช่วยกันมันจังได้รับเงินไวเด้
โอ้ย
ได้ไวก็ได้รับเงินไวนั่นแล้วก็นั่นได้รับเงิน
พอได้เงินถึงเนาะ
แม่น
หมูกับมันนี่แหละที่ไปให้เลยนะเอ้ย
ตัวในนี่ก็ ฝาหนึงยังแต่ว่ายังบ่ได้เก็บ โอ้ขากหลายขากหลาย
มาวันนี้เฮ็ดนั่นน่ะ ปูนมัน มาเฮ็ดก็คือว่าเขาเบิ่งเขาว่าเมื่อยช่วยเขาอีก
อ๋อ ตอนแรกนะยังล่างตัวนี้สบายดียังจ้ะ
โดนสบายดี อีกลงอีก ลงอีก
โอ้แล้วนะ
เบิดแล้วบ่ฮอนชายนะเบิดแล้ว
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ ไอ้รอกหลายคนช่วยกันบ่ล้นบ่ฮ้อนห้ามื้อ
แม่
หลายคน บ่ฮ้อนเนาะ ถ้ามันขี้ร้ายแห้งก็บ่เอาเด้อผู้ช่วยเด้อ
เออแม่นแล้ว
ถ้ามันขี้ร้ายแห้งก็ถิ่มรถ
ได้งานไปแล้วนะ
ถ้าเพิ่นเก็บขี้ปูนนะถ้ามันปนนั่นแห้งได้ก็ปาเลย
ต้องใช้ตัวนี้ ใช้แล้วเอาไปขึ้นก้อนก่อนเลย
อ๋อ
เอาตัวนี้แต่งหน้าก็ได้
อ๋อ
มันจะบ่หมด
ไปไกลเลยประธานถึงเลย
ยัง
งามแล้ว
ยังได้ตีครับจ้ะ ฮะ
ลูกชายเจ้าคือบ่เห็นมื้อนี้ผู้ช่วย
ฮะ
ลูกชายเจ้าคือบ่เห็น
ลูกชายก่อนนะ
แม่
พักผ่อนมาใช่
พักผ่อน
ออกมาก่อนก็ไปพักก่อนเด้อว่ามื้ออื่นก่อน
คือเห็นออกมา
ออกมาแล้ว มาขอกับผ่อนก่อนเลย
เอ้าคือบ่เห็นอยู่เพื่อน
นายบ่
บ่นะเข้าไปเบิ่งอยู่บ่มีไผ
มันอยู่ห้องนอนพักผ่อน
อ๋อ
บอก คนก็เข้าจับนะ จับมันให้ดีกว่า
เนาะพี่น้องเนาะคือว่าเพิ่นโจะไปทางเฮือนน้องไม้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
น่าจะเป็น
ทางเฮือนน้องไม้แอมแล้วหรือบ่ผานะ อ๋อแล้วแล้วเนาะ
ยังจะทางขึ้นนั่นแหละ
อ๋อยังแต่ทางขึ้นมองบันไดนี้
แม่ เราแค่มันแล้ว
โดย
ลงไปก็อะไรกันได้บัด มาช่วยทำ
ได้คานได้สะคานเพิ่นเทเป็นกะโหลเลยบ่ ເທຄານກາງຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ພໍໄດ້ໄລ່ คานกลางซื้อ
เพิ่นเทข้างกลาง
อ๋อ
ฮะ
เพิ่นให้เทในข้างกลาง
อืม
อ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อน มันมีช่องกะละมัง
ให้เบิดตัวนี้แหละจัง ผสมใหม่เนาะ
นั่นเพราะว่าทีนี้เดี๋ยวแล้วพอนายตาเอายังบ่ทันได้ตีให้ตาเลย
อืม
โอ้
<laughs>
ก็ได้เลย ต้องตีให้มันละเอียดข้างแน่มันยังไม่แตกได้ฝาปูนมันเข้ากันดีมันก็บ่แตก บ่เล่ายังเลย ไม่รู้แม่น
อืม
ตีมันเข้ากันดี
เบื้องหาเบื้องก่อน
มัน
กวาดออกตรงนั้น
เฮ็ดกับมันง่าย เรื่องง่ายแล้วปูนมันเข้ากัน นี่เก็บมาใช้ดีโลด มา ว่าจะตีก็ได้โอ้
พี่น้อง ย้อนแสง
ไป จัดได้นะ โอ้ เต็มดาว
ลงแต่มาอันเด่นไม้แล้วมาเด่นปูนต่อเนาะ
ตาจะเอาตัวเลย เอาผ้าในบ่
เอา
เอาผ้านำน้องถวยทอง
เอาผ้านี่
เอาห้องนั่นก็ได้เห็นมันจังบ่ใกล้กันปานใด
เอาผ้าตัวนี้แต่ว่าอยู่ข้างในพุ่น
อ๋อเอาเบื้อง
อยู่ข้างห้องตัวนั้น
เรื่องห้องนะ
คนละเบื้องเนาะ
ไปจ้ะ
อืม
อ๋อสิให้ดูอยู่ว่าผู้ช่วย
อยู่ให้ยังที่เราค่ะ
<laughs>
แม่แล้วแล้ว
ดุยดูได้เนาะ
ให้เช้าเมื่อยก็แม่เมื่อย โอ
ไปบอกให้เราเฮ็ดใหม่
้ เราก็ได้
เออเสียว่ามาแตกอยู่นี่นะ
มาเช้าอีกดิ จ้อยมาเช้าเมื่อยอีกดิบอกแม่บอกแม่
เช้าเมื่อย
บ่
เช้าเมื่อยเช้าเมื่อยอยู่ห้องพี่
มันบ่ได้แบบนี้ให้เช้าเมื่อยก็แม่จ้ะ
เจ้าเมื่ออยู่ห้องนั้นเลย
เด้มาเก็บตัวนี้ออกหามตัวนี้นี่น้องจ้อย
เก็บได้จ้อย
เอาอันนั้นนะ
หามชิดไปพุ่น เจ้าจะขึ้นแบบไร
บ่ขึ้นผาตัวนี้
เราจะขึ้นตัวนี้เรา
เอาไปชิดพี่เลยบ่
บ่ช่างเอาคอนตีมาก่อนนี่แล้วก็จะทำความสะอาดออกจากโบก
ก็เอานี่เข้าไปก่อน
อ๋อมันจังถึงเนาะ
โอ้มันก็บ่ถึงแล้วเนาะ
ฮะ หาม
โอ้ผู้ช่วยปุ๊บบอกเลยนะ
แม่เนี่ยอย่าห้ามในหน้าว่ะ
ห้ามนะ
อย่าหามอย่าหามมาแม่จ้อย
ห้ามนะ
มาเลย
โอ้
มาเอาบอตีมา
คอยมาหามคอยชุกชัยเลย
เบิ่งเด้อเบิ่งไม้ตกเด้อ
ตรงไหนไม้ตกใส่หัวเด้อ นี่น้องจ้อยไปหา
บ่ แล้วบ่น้องจ้อยพาดีกะ
ได้เลย
เพิ่นยังสิมาลำอีกอยู่ติ
นี่
ลำ
เบิ่งมัน
แม่น
ยะได้จัง
เฮ็ดเอานะเนาะ
เอาน้ำปูน
เพราะว่าตอนนั้นก็
มาเชื่อมอีก
อยากกินข้าว
อ๋อ
ก็เลยวางมือก่อนว่ะ
หิวข้าวแห้ง
แม่น วางมือฮอดเวลากินข้าวนะ
โดย
วางมือก่อนมากินข้าวก่อน
โอ้
อย่าแล้วเนาะแดง
FC เพิ่นให้อันเพิ่นบอกอยู่ได้ว่าเวียงคือบ่ไปเอิ้นช่างพุทธมาฉาบช่วยเพิ่นฉาบงามว่ะ
เอาเลย
FC เว้าอยู่ได้มี FC เว้าอยู่ได้
กินข้าวมาต้องแก้เลยเนาะ
FC อยากให้สร้างพุทธมาสันสาบ
แม่เอาเพิ่นให้มาช่วยกัน
น้องจ้อยอยากให้เรามาสาบอยู่บ่
<laughs> มาช่วยกันอันนี้คือว่าอะไรมาช่วยกันเบิดกูคนบัดนี่บ่ล้นนอกบัด
เนาะ
อีกประมาณ3มื้อ
ช่วย
เอ้า
ช่วยเนาะ
ผู้นั้นพวกนั้นก็สองคนนี่ได้สอง ห้องน้องลากับน้องนั่นก็อยู่ทางนอกพุ่น
พอดีได้ตั้งชื่อผู้ช่วยก็ได้ช่วยทุกบ่
แม่น
เนาะ
ช่างพุ่นบ่จักชื่อเพิ่นสองคนน่ะลืมน่ะ
ใช่
สองคน
น้องแดง
พ่อแดงกับพ่อไข่
พ่อน้องแดงกับพ่อไข่นั่นเพิ่นก็อยู่ห้องหนึงชวนโตเพิ่นเลย
เอากับผู้ท้องเลย
ห้องเจ้าห้องนี่กับน้องเสือทอง แม่ กับน้องเสือทองจะอยู่ห้องนี้น้องลาครับ น้องลานี่ให้เพิ่นคุ้มลูกอันน้องเคยเพิ่นเด้ออยู่ทางนั้น
น้องชง
แม่นให้คุ้มน้องชงเลย
ลายบ่ได้บ่ถามดอกเนาะ
นะฟังเลย
ลายบ่ได้ถึง
นี่ล่ะ
พี่น้องเนาะ พี่น้องจ้อยสาบ
ทำความสะอาดพี่น้องทำความสะอาดก่อนโบกปูน แม่ เฮาปัดเฮากวดมันก็ง่ายเด้ ปัดเฮากวดแล้วมันก็ ขี้ปูนขี้หยังตกลงก็เฮาก็ได้มาใช้อีก มันก็บ่เปลือง
ดำ
ไปชมอยู่พี่บ่บัด ชมอยู่ในพี่บ่ อ๋อ
พอแล้วจากนั้นแล้ว โอ้ยเจ้าเอ้ยมันแตกเนาะ
นี่มันมี
โอ้โหใส่ได้ มันคือแตกจ้อย
ข้าวกินข้าว
บ่ได้มันแห้งได้
ฮะ แห้งหรือบ่
มันแห้งอะไรมันแตกมันลมพัด แตกไวนี่ไง
เอาน้ำปูนมาใส่ เอาผ้าอันนั้นไปซิบๆ น้ำปูนมาจ้ำๆ น้ำใส่บอลมันแตก บ่มีแตก มันสิเชื่อมกันเลย
มันแตก
ใจของเห็นยังมันเดวโพดบ่ ฮะ
เครื่องมันแตกลงได้เลย
แตกหลาย
จ้อยจะไปขีดไปชั่นจ้อย บ่ต้องขีดมัน มีแต่เอาน้ำปูนไปแต่ปั่นๆ เข้า มันเข้าเลย เดี๋ยวมาผสมปูน เตรียมถ่าเพิ่นมาได้สิบ่ทัน มาเพิ่นเอาคักๆ นี่ ห้วย สามคน บ่ทันเพิ่นเด้ <laughs> หลายคนเนาะ แต่มื้อเช้านี่น้องหล้ากับมันบ่าวชงก็เชื่อชุมเจ้ายังบ่ทันเลย
มาจากที่ทำไมแล้วตอนแลงนี่
โอ้ ตอนแลงหลายคนครับ ช่างพุทธอีก ช่างสองคนอยู่ในนี่อีก
ได้กินกับโยมมาได้ทางหนึ่งเลย
นะ ทางหนึ่งยังอีก ทางนั้น เพิ่นมาอีก โอ้ คำว่าเบิดปูนตัวนี้ตอนแลงนี่คือว่าเก่งพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลืออยู่ปูนอยู่หกศอก หกลูก
ปะลงแล้วสิกระเด้ติด
ยังข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ กะคือว่าว่างๆ ก็ให้น้องจ้อยปรับออกไปนำ แล้วก็นั่นเพิ่นจึงเนาะพี่น้อง คือว่าเฮากะสิได้อันปรับหรือว่าอันนั้นนี่นะพี่น้อง แถวมันอันนั้นเนาะ มันจังสิได้รอนั่น ให้น้องๆ เพิ่นเคลียร์ ດຽວເພິ່ນວ່າ ສາບ ເລີ່ມສາບໄປຫຼາຍຄົນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄວ ມັນເປັນງານສາບນີ້ ງານໂບກນີ້ ຂໍແຄ່ວ່າມັນເຮົາຮ່ອນຊາຍ ຫຼືວ່າປະສົມປູນໄດ້ ເພາະວ່າມີຄົນສາບຫຼາຍຄົນຢູ່ແລ້ວ ມັນຈັ່ງຊີ້ນັ້ນ. ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງໄດ້ບໍ່ສອບໜຶ່ງ? ອັນນັ້ນກໍຮ່ອນແລ້ວຫຼືບໍ່ໂຕນັ້ນ?
ໂດຍ.
ອໍ ຍັງເພິ່ນແກ່ຍັງນະ?
ຂີ້ແກບ.
ແກ່ຂີ້ແກບ.
ໂດຍ.
ອໍ ເອົາຂີ້ແກບມາໃສ່ຜັກເພິ່ນ.
ເອົາໄປ ເອົາໄປເຕັມກ່ອນ.
ເພື່ອເບິດຊາຍກອງນີ້ ຈະວ່າຢາກແລ້ວໄປຈັກທາງໃນເນາະ.
ໂອ້ ຍັງໜ້ອຍບໍ່ ທາງໃນນີ້ບໍ່ເບິດດອກ.
ຮະ?
ບໍ່ເບິດດອກຊາຍກອງ.
ບໍ່ເບິດບໍ່?
ເອີ.
ຍັງກໍໜ້າຈະບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເພື່ອແດ່ເບິດ.
ຊື້ມາອີກລົດໜຶ່ງເນາະ ໄດ້ຊື້ຊາຍມາອີກລົດໜຶ່ງ ພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາຮ່ອນໂລດນັ້ນມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ມັນໜັກ ເຖິງມັນບໍ່ນັ້ນອອກ.
ມັນຊາຍບໍ່ແຫ້ງ
ເປັນຫຍັງ
ມັນການພໍກໍເປັ່ງນ້ຳໃສ່ເລີຍໂລດແຫຼະ.
ເອີ ໄປໂລດ ເຮັດ ເຈົ້ານ້ຳ
ມັນພໍກໍເອົານ້ຳໃສ່ເລີຍ ກໍເຮົາກໍຮ່ອນລໍໄວ້ຖ້າ ຮ່ອນລໍໄວ້ຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍຢາກອັນນັ້ນແນ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖ້າເປັນລົມມັນຊິເຢັນກວ່າເກົ່າ ຖ້າຕ້ອງພັກຜ່ອນ ເປັນລົມ ເປັນອາກາດ
ມັນກໍແລ້ວໄປສາມຜາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນເອົາອີກຕອນແລງນີ້ ຄົນລະສາມຜານີ້ກໍຄືວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍເຕີບແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
จะเอาไปเบิ่งหรือว่าทางในเห็นหรือว่าที่ทางใน
โอ้ยแล้วที่ทองทำจะทำข้าวของงาม โอ้ยังไม่ได้แต่งนี่เพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วได้นี่ ว้าย เอามากินเหล้าไม่ใช่เก็บอีก
เอ้ยจับมือนี่
<laughs> สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย สบายดีน้องถ้วยน้ำ
โดยสบายดี
มาอีกแล้วเนาะคนงาน
พี่น้องโอ้
มา หลับมา
ปันกันผู้ละฟาผู้ละฟาเลยบัดนี้
ตอนแรกนี่ไปแล้วก่อนนี่เมื่อโลดเนาะ
<laughs>
เก็บของเจ้า
ใครอยากเลี้ยวไว้ก็หาเอาเลือกกันฝาที่มีประตู
อย่าไปเอาของเพิ่นเด้อตัวนั้นชุงๆกว่าหมู่ของเพิ่น
โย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 
เพิ่นจะได้ตัวใดก็เอาเลือกเอาโลด
<laughs>
ครับจะห้องเองบ่
อย่าเก็บแม่ ลงมือโลดแปลงโลด เจ้าคิดเจ้าคิดเจ้าคิดเจ้าชิโบกบ่ ชิโบกบ่
เฮ็ดอยู่นี่เด้
หรือว่าเก็บป้าเก็บของมือ
เพิ่งได้เหล็กตะปูมันตอกเอาก้อนนั่นตอกให้ไปตำตีนล้อหันโอ้ยหัวได้ ให้แดดมันช่ำ คอนตีมาทบลงนี่
ใส่ภาษามือ
เมื่อ
สื่อสารมือน้องดาวเนี่ย
โอ้ใส่ภาษามือเนาะบ่เข้าใจแล้ว
นี่
มีลุงรับเอาอันก้อนตีมา ทบเหล็กตะปูเนี่ย
และแค่ต้องลุกเองวะ ไอ้หลักของมัน
ค้อนตีมาทบเหล็กตะปูจังหน่อยนิ้วล่อขึ้นมามันหนักเดี๋ยวมันไปพละ
บ่ได้ใช้จักเทื่อ
พลาดลงนี่แล้วโอ้ย
แม่นบ่
นะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิขึ้นไปอัน เบิ่งเฮือนน้องไม้ก่อนพี่น้องเลย เพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นแอมแล้วแต่เวียงยังบ่ได้ ขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอดีทางนั้นก็สองคนสามคนถ่ายแล้ว มันก็เลย นั่นไงพี่น้องเอ้ย ทางบ่เวียงก็ ออกมาทางนี้คือว่า เพิ่นใส่พอเรียบร้อย อันนี้พี่น้อง กลับขึ้นมาทางนี้เป็นโอ้ลมพัดเย็นวีวี ปึ๊บโอ้ ອຶບ ແຕ່ ເອີຍ ໂອ້ ຍູດ 3 ບາດ 4 ບາດ ຍັງຂຶ້ນມາຮອດເຮືອນ ເຮືອນສູງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກໆໆ ງາມອ່ອງຕ້ອງພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກດີ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຫຼືອແຕ່ອັນເກັບສີ ເກັບສີກັບໃສ່ບານບົງກົບບົງນີ້ເນາະ ເຮັດອັນປະຕູບົງນີ້ ຖືວ່າຈົບໄປ. ຕອນນີ້ກຳລັງພາກັນດຶມເນາະ ດຶມເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄົນ. ດຽວເຮົາເກັບໂຕນີ້ແລ້ວກະເກັບສີຕິດປະຕູປະຕ່າງເນາະ. ກໍຄືວ່າແລ້ວສຳເລັດໃນເຮືອນນ້ອງໝາຍນີ້ ກໍຄືວ່າທາງຕູ້ສິດເພິ່ນວ່າຊິຂຶ້ນໃຫ້ເຂົານ້ອງໝາຍມາຢູ່ເນາະ ເຂົານ້ອງໝາຍມາຢູ່ ກໍດີໃຈນຳກັບນ້ອງເພິ່ນຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານສຳເລັດສົມບູນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຖືວ່າລໍແຕ່ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງອີກ. ມື້ນັ້ນນ້ອງໝາຍມາ ລາວຂຶ້ນໄປ ລາວຢ້ານແມ່ນຄວາມລາວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸ້ມລູກອີກ. ໂອ້ ທາງບ່າວວຽງເອງກໍຈົນນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິອັນຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳແມ່ໆ FC ຫຼາຍໆເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສ່ວນຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ກໍເພິ່ນເທຄານ ຍັງເຫຼືອຄານໂຕໃດໂຕນີ້ ໂຕນີ້ຍັງເຮັດໂຕໃດໂຕນີ້? ແມ່ນ
ຍັງແຕ່ຄານກາງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດຄານກາງບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ຖ້າໄມ້ໂຕນີ້ແຫ້ງກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າປູນນຳ.
ອໍ
ປູນມາມື້ນີ້ຫຼືເປ
ມາມື້ນີ້ແລ້ວ.
ມາແລ້ວຈັດປູນນີ້ ຖ້າ
ມື້ອື່ນ ຖ້າໄມ້ໂບກແຫ້ງ ມື້ອື່ນຫາຫຍັງ?
ກຽງຢູ່ໃສວະ?
ກຽງ
ຫາກຽງກ່ອນ.
ຫາເບິ່ງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບລົງໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເຂົ້າມາຕິດຕາມ ຄອຍກົດໄລກົດແຊ ກົດກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວວຽງ ກົດກະດິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.